บรรยากาศฝนจะตกอีกแล้วทุกคน ทุกคน มาดูใกล้ๆ ค่ะ อือหือ โอ้ย นี่ เจ้า อือหือ โอ้ นี่เจ้า สามตั๋วติดๆ กั๋นเลย นี่ มีแหมนะ นี่แหมนะเจ้า นี่เจ้า อู้ อื้อหือ นี่เจ้า ทุกคน ดูใก้ๆ นะเจ้า นี่ นี่แหมเจ้า โอ้ย นี่แหม อือหือ นี่ อือหือ ฮึบ ฮึบ โอ้โห นี่ อุ้ย นี่อีกตั๋วนึ่งแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้มาพร้อมมดค่ะ ฮึบ โอ้ย เนี่ยเจ้า หันแล้ว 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 นี่ทุกคน ไม่ลึกนะคะ ตื้นมาก โอ้ มาขุดจั๊กจั่นกั๋นทุกคน นี่เจ้า นี่ไง โอ้โห นี่ เป๋นเงาะ เป๋นอันนี้แล้วเจ้าทุกคน นี่เจ้า ฮึบ สามตั๋วแล้ว วันนี้จะเอาหื้อปอทอดเลยจ้ะ นั่น นี่ไง โอ้ แปงนะเจ้านะ ตั๋วเป๋น 2 บาทปู๊น เฮ้ย บ่ใจ้ ตั๋ว 50 สตางค์บ่ นี่ เจ้า เนี่ยเจ้าทุกคน เงาะจั๊กจั่นมาแล้วเจ้า ใผตี้เกยกิ๋นเงาะจั๊กจั่น นี่ทุกคน ระหว่างทางไปขุดเงาะจั๊กจั่นนะเจ้า ระหว่างทางไปเก็บผักหวาน เฮาก็มาเจอดอกแกนะเจ้า ใผเกยกิ๋นพ่องเจ้า กิ๋นเป๋นกั๋นก่อ รสชาติเขาจะขมๆ นะเจ้า ขมอำลำเมาะ กับน้ำพริกเหียเหมาะดะ กับลาบอีกเจ้า มีเยอะอยู่เจ้าทุกคนเนี่ย ฝนตกตะกี้นี่มันเปียะอยู่ เนี่ย ฟักแก่ๆ เจ้าทุกคน กิ๋นได้นะ อร่อย ตังใน ตังในจะเป๋นเยื่ออ่อนๆ แต่อันนี้น่าจะแก่แล้วเจ้า นะเจ้า เนี่ย นี่เจ้า มันก็จะขมอำลำเหมาะนะเนี่ย หมกไฟเหีย เนี่ยเจ้า เรามาเก็บดอกดีกว่า กินได้ อร่อยด้วย เดี๋ยวก่อน เรียงดีๆ ก่อน เจ้า บ่เลียงบ่เลิงละ จ้างกำ โอ้ นี่ไง หวานเป็นลม ขมเป็นยา เจ้า ส่วนคลิปขุดเงาะจั๊กจั่นนี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเต้าอี้นะเจ้า ขอทุกคนจ้วยกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยพ่องนะเจ้า ปู๊นน่ะ ปี๋หน้าปู๊นนะเจ้า ทุกคน เฮาจะได้กิ๋นแหม เพราะว่า 1 ปี๋มีแค่หนึ่งครั้งนะเจ้า จะใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีเจ้า